สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเสียงเจ้ยแจ้วเจรจาของเราสองคนอีกแล้ว
อีกแล้วค่ะไฮอภพรนครสวรรค์ค่ะ
ชมพู่นะจ๊ะกับรายการรู้ทันป้องกันโรคนะคะแหมเสียงแว้นๆมาเลยแต่รับรองว่าไม่ทำให้รำคาญ
รู้ทันป้องกันโรคค่ะ นกแก้วนกขุนทองอยากจะมาบอกข่าวดีให้กับผู้หญิงทั่วไปอะค่ะ
ถูกต้องมีแต่สิ่งดีๆมานำเสนอกันตลอดเวลาเลยทีเดียวนะคะเรื่องสุขภาพใครก็ชอบนะพี่ฮายเนาะ
แน่นอน
อะไรเนี่ยวันนี้มาแบบว่าขนเขินเต็มไปหมด
นิดนึง เพราะว่าแขกรับเชิญเรามาเพชรเต็มเลยค่ะ
อ๋อแอบเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเราก็พอมีเพชรแล้วพี่ก็ต้องมีขนนิดนึง
หนูจะบอกว่าจอนเปิดรายการเนี่ยอยากพูดอะไรก็พูดกันก่อนเลยนะเพราะว่าแขกรับเชิญเรามาเนี่ยไม่รู้จะพูดทันเขาหรือเปล่า
ฮะ อ่าฮะ นั่นน่ะสิดูแล้วแบบขนาดนั่งอยู่ข้างนอกยังไม่ได้เข้ารายการเสียงเจ้ยแจ้วมาอยู่ตลอดเวลา
ตอนนี้เอาผ้ามัดปากมัดมือไว้อยู่แกอยากจะเข้ามาบอกตั้งแต่เบรกแรกแล้วบอกไม่ได้แขกรับเชิญเข้าเบรกสองเขาบอกไม่ได้อยากเข้าตั้งแต่เบรกแรก
ใช่ เรามีเหนื่อยอ่ะผู้บอกได้เลยว่าเทปนี้เรามีเหนื่อย
จริงๆนะอ่ะเรามาพูดกันก่อนว่าตอนนี้ความกังวลของเราพี่ว่าตอนนี้
อืม อืม อ่ะมา
ผู้หญิงกังวลอย่างเดียวเรื่องวัยทองป่ะ
ใช่โดยเฉพาะพี่เนี่ยคงจะไม่อีกกี่ปีละพี่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตอนนี้เราอาการเป็นยังไงบ้างพอดูคนโน้นคนนี้อาการเรายังไม่รวนมันยังไม่แบบว่าคนนี้หนาวเราร้อนคนนี้ร้อนแล้วเราหนาว
ยังไม่เป็นใช่ป่ะ
ยังไม่เป็น
นอนหลับสบาย
อาการนอนหลับสนิท ห้องน้ำเข้าปกติทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนคนปกติทั่วไป
โกหกเปล่า
จริงๆสาบานได้
สาบาน ให้ไม่มีงานจ้าง
ว้ายไม่ดีนะ
นี่ไง มีบ้าง
ไม่ถึงขนาดนั้น
มีหน่อยๆแต่ว่าไม่ยังโอเคอยู่
หน่อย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 แต่หน่อยหน่อยพี่อันน่าจะพี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงรอบเดือนที่จะมาอาจจะมีหงุดหงิดบ้างผู้หญิงเราเป็นกันทุกคน
ทุกคน
เพราะว่าน้องสาวเพิ่งอายุ25นางยังเป็น
ก็หงุดหงิดเหมือนกัน
นางยังเหวี่ยงนะจะอย่าพูดอะไรมากสิหนูปวดหัวหนูเซ็งมากแล้วเป็นไรเซ็งถามว่าเป็นไรเซ็งนางบอกว่าเมนหนูจะมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันเออ
อ๋อเป็นช่วงของเดือนจริงๆเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ประจำเดือน
ใช่ เบื่อเนาะ
จะหงุดหงิดที่
อยากจะ
อยากจะอะไรจะฆ่ามันเหรอ
ไม่อยากจะเอาส่วนที่มันแบบว่าที่มันเอาออกแต่เราก็ออกไม่ได้อะ
เป็นพวกนี้เหรอ เอาออกไม่ได้เพราะว่า
มันเป็นฮอร์โมนอะ
ใช่เราต้องเก็บไว้ใช้
ใช่คือพี่ไม่ได้ใช้ไง
เอาไปขายไหมล่ะ
นี่อยากขาย
แบ่งขายตลาดมืด
จะมีใครซื้อไหมล่ะตลาดมืดเหรอ
เอาไปหั่นจิ้มแจ่ว
ราคาจะไม่ดีสิไอ้บ้า
<laughs> มันไม่ได้มันก็อยู่กับเรายังไงมันก็ต้องแบบอยู่กับเราไปตลอดเราก็ต้องมีปัญหาตลอดแน่นอนแต่ว่าที่ถามเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่าที่ถามว่าพี่ว่าผู้หญิงเป็นวัยทองหงุดหงิดฝ่ายเดียวหรือเปล่าผู้ชายก็เป็นนะ
เออ อืม ผู้ชายก็เป็นมีหลายคนพูด
บางทีผู้ชายไม่เคยรู้ตัวนะว่าหงุดหงิดอะไรทำไมต้องทะเลาะกับภรรยา
เออเออ
ทำไมรู้สึกว่าสมรรถภาพอะไรก็เสื่อมถอยลงไปเกี่ยวกับวัยทองนะจ๊ะ
เคยเจอไหมผู้ชายเป็นอ่ะ
หงุดหงิดเหรอ
เออ
ก็ใกล้ตัวไหมก็พ่อกับแม่นี่แหละแม่ก็เป็นพ่อพอแม่เป็นเยอะๆเข้าพ่อวิแตกเหมือนกัน
เหรอ พี่ลืมไปแล้วว่าพ่อเป็นยังไงเพราะพ่อเสียไป2
ไม่ไหวเหมือนกัน
ปีแล้วก่อนที่พ่อจะเป็นเนี่ย
ตอนนี้ยังเสียอยู่ใช่ปะ
พ่อเสียยังไม่ได้ซ่อมไอ้บ้าพ่อสวรรคตไปแล้ว
อ๋อ โอ๊ย
จะบ้าเหรอ
ก็แค่บอกเขาไปสบายแล้ว
เข้าไปสบายแล้วไปอยู่เบื้องบนพ่อไม่ต้องรอนะหนูไม่ว่างงานเยอะพ่อไปก่อนเนี่ย่
นี แล้วไงเราก็ไม่รู้ว่าพ่อเป็นหรือเปล่า
เราก็เลยลืมเพราะว่าตอนที่พ่อจะเป็นเนี่ยเราอาจจะเริ่มเข้าวงการพอเข้าวงการแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้ชิด
อืม อืม
ทีนี้ชีวิตพี่เนี่ยอยู่ใกล้ผู้ชายน้อยมากโดยเฉพาะแดนเซอร์เขาก็เป็นสาวไอ้ย่าอย่างนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าอาการที่ผู้ชายเป็นวัยทองเป็นยังไง
เป็นเหมือนกันอันนี้บอกได้เลยว่าไม่ใช่ผู้หญิงที่เป็นอย่างเดียวผู้ชายก็เป็นเหมือนกันแล้วจะบอกว่าตัวที่เราทำสิ่งดีๆให้ทุกคนตอนนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น
อืม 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 อืม
LS Plus กล่องสีเงินและกล่องสีทองเนี่ยนะคะคุณผู้ชายถ้าสนใจนั่งดูอยู่เนี่ย
เออ
ทานได้เหมือนกัน
อ๋อได้นะ
จริง
เออเฮ้ยนี่ความรู้ใหม่นะตายละ
หรือว่าภรรยาที่ดูแล้วแบบ ทำไมอะ
ไม่รู้ว่าผู้ชายทานได้
ทานได้สิ
เหรอ
แต่ก็ต้องเลือกนิดนึงอย่าไปเอาตัวอกฟงอกฟูมากิน
เออนะนะไม่ได้นะไม่ได้นะ
อาจจะแบบว่า
fit and firm ไม่ใช่ฟิตมากๆเข้าห้องน้ำแล้วหงายท้องนะจ๊ะผู้ชายจ๋าถ่ายไม่ออกไงเอ๊ะอันนี้เราเมามอยไปมากไปแล้ว
ได้แต่ต้องเลือกดูแบบว่าจะกินอะไรที่เหมาะสมกับตัวเองบางทีก็ช่วยได้เหมือนกัน
เออ อ่าฮะ
ชีวิตในครอบครัวจะได้มีความสุขภรรยาสวยแล้วภรรยา firm แล้วคุณผู้ชายก็ตามกันไป
เนาะ เนาะ ใช่คนที่มีชีวิตคู่ที่จะสมบูรณ์ที่สุดก็คือคนสองคนเข้าใจกันเท่านั้น
นะคะ มาพูดถึงปัจจัยตอนนี้ดีกว่าคนที่แบบว่าเริ่มหงุดหงิดเร็วเป็นวัยทองสุขภาพไม่ค่อยดีปัจจัยรอบข้างสำคัญนะอย่างเช่นการทำงานของคนปัจจุบันหนักขึ้น
อืม อืม มาก อ่า ถูกต้อง
ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นไง
ถูก
เขาเรียกว่าค่าครองชีพก็สูงขึ้น
สังคมชีวิตค่าครองชีพชีวิตการเป็นอยู่มันก็ไม่ได้ราบรื่นเออออกมาจากทำงานรถติด
อ่ะ ใช่
ไอ้กล่ะ
นั่นไง
โอ้ลมเสียนะรถติดเนี่ย
มลภาวะ
ต่างๆอ่า
ก็ มีผลอาหารการกินก็ไม่ได้แบบว่าเป็นผักเป็นหญ้าที่เรากินกันเหมือนสมัยก่อน
เหมือนกับว่าทุกวันเนี้ยคนเราเนี่ยมันแข่งกับเวลา
ถูก
แข่งกับเวลาไม่ว่าจะเรื่อง ชีวิตการเป็นอยู่เรื่องการกินเรื่องการนอนหรืออะไรก็แล้วแต่มันแข่งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
จริงๆคือบางทีก็ละเลยเรื่องสุขภาพแล้วก็ความจำเป็นในการดูแลตัวเองไป
อืมฮึ อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสการดูแลตัวเองบ้างแล้วนะ
นะ
อย่างเช่นการแบบกินอาหารชีวจิตกินอาหารสมุนไพรก็เลือกและแทนที่เป็นข้าวสวยก็เป็นข้าวกล้องอันนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ได้ทำได้ทุกคนไง
อ่า ค่ะ ใช่ไม่คนที่เขามีเงินเหลือกินเหลือใช้หรือว่าเขาพอมีพอกินแล้วเนี่ยเขาก็สามารถจัดสรรเวลาได้
ทำได้
โดยเฉพาะว่าเอ้ยช่วงเวลานี้ฉันเบรกงานฉันไปออกกำลังกายนะวันหยุดเออไปฟิตเนสไปว่ายน้ำ
อันนี้มีเวลา
นี่ไง
แต่สำหรับคนทำงานหนักจริงๆที่ไม่มีเวลาเนี่ยเขาก็เกิดปัญหาตรงนี้แต่
อืม
บางทีเงินก็ไม่ได้มากมายจะไปทำยังไงให้มันดีขึ้นในระยะเวลารวดเร็วนี่แหละคือตัวช่วยดีๆที่เรานำมาเสนอกันตลอดเลยในวันนี้นะคะ
อืมอืมอืม อืม ค่ะ
LS Plus นะคะกล่องสีเงินและ LS Plus กล่องสีทอง
กล่องสีทองค่ะ
นะคะใช้ควบคู่กันไปเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการหงุดหงิดนอนไม่หลับเสื่อมในเรื่องของความหย่อนคล้อย
อาหาสมรรถภาพก็ได้นะตัวเอง
ก็ได้เช่นเดียวกัน
นะเห็นเขาบอกว่าถ้าทานไปแล้วเนอะผู้หญิงปกติแล้วหงุดหงิดเรื่องจะต้องทำการบ้านที่จะต้องมีคู่ชีวิต
นะคะ เอาทำการบ้านคือแบบยังเรียนอยู่ทำการบ้านส่งอาจารย์
ยังเรียนหนังสืออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าจากที่ไม่ถูกตัวก็เฮ้ยอารมณ์เสียอะไรเงี้ยพอนี้ไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าเอออยากทำการบ้านมากขึ้นโอ้
มีจะสะกิดทำการบ้านกันไหมแล้ว
เออ กอไก่ขอไข่อะไรอย่างงี้แอะ
นิดหนึ่งช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้เพราะว่าคนทานแล้วก็แอบมาให้เราฟังเหมือนกันนะเอาล่ะเดี๋ยวเราเรื่องส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบอะไรที่มีผลยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมาช่วยขยายความ
นะ นะ
นะคะว่ามีประโยชน์อย่างไรแต่ว่าวันนี้โปรโมชั่นก่อนเลยไหม
ค่ะ โปรโมชั่นเลยค่ะเห็นหน้าเราสองคน
เปิดหัวกันไปเลย
รีบบอกโปรโมชั่นในวันนี้เลยนะคะปกติของเราแล้วเนี่ย1กล่อง400บาท
ค่ะ
วันนี้พิเศษสุดเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ6กล่อง 2,000 บาทค่ะ
นี่พูดช้าดึงเชงนะเนี่ยดึงเวลา
<laughs> ดึงเวลานิดนึง
จะได้แบบว่าดึงจะได้ให้คนโทรมา
<laughs> อยากพบแขกรับเชิญแล้วว่า
อยากพบแล้วใช่ไหม
โอ้เสียงเจ้าแจ้วมาแล้วนกแก้วนกขุนทอง
เดี๋ยว เบรกกันแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยไปปลดที่มัดมือมัดปากเธอไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เธอมาพูดเต็มๆเลยว่า
นะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมีอะไรแล้วก็ทาน LS Plus ทั้งกล่องสีเงินกล่องสีทองไปแล้วเนี่ยดีขึ้นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับรายการรู้ทันป้องกันโรคค่ะ
รู้ทันป้องกันโรคค่ะ